ชีวิตพวกเรากระทบกับพวกเราทั้งชุมชนทั้งคนจังหวัดประจวบ ทั้งรายได้ของพวกเราด้วยก็คือเรื่องการปล่อยน้ำเสียลงทะเล มีภาพชัดเจนผมไม่ได้เชื่อเขาอย่างเดียวนะครับผมก็ไปดูหลักฐานไปดู ทั้งเอกสารทั้งภาพถ่ายทั้งวิดีโอโอ้โหมันปล่อยน้ำเสียลงทะเลบ้านเราเนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครผมไม่โทษชุมชนแต่ไม่โทษใครทั้งนั้นแต่ ใครจะรับผิดชอบว่าน่าจะถูก แต่วันนี้ท่านนายกและท่านประธานสภามาด้วยท่านเทศมนตรีมาด้วย ท่าน มาด้วยฟังผมแล้ว ท่านลองไปดูที่ว่าทำโครงการได้ไหมเร่งด่วนจำเป็นระบบสักสองสามร้อยล้านเห็นพี่พรก็บอกว่าสองสามร้อยล้าน เอามา ช่วยกันผลักดัน ก็ไม่ได้รับมา วันนี้ผมดีใจที่มีกลุ่ม ต่อต้าน การ ทุจริตของจังหวัดและคุ้มครองผู้บริโภค ถ้าใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรหรือเปล่า ผมจะตอบเลยครับว่าผมเนี่ยอยู่เบื้องหน้าเลยไม่ใช่อยู่เบื้องหลัง ไม่ได้กลัวเลย สวัสดีครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนในเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งสิบห้าชุมชนที่มีตัวแทนมา ร่วมกันหารือในเรื่องการทิ้งน้ำเสียลงทะเลที่อ่าวประจวบ ซึ่งปัญหาน้ำเสียเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทำให้สิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็ทะเลเนี่ยมันเกิดความสกปรกนะครับขยะก็ลงไปน้ำเสียก็ลงไปเน่าเหม็นลงไปก็เป็นที่เดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนคนแล้วครับปลาก็เดือดร้อนด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานเครือข่าย การต่อต้านการทุจริตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้วยด้วยที่เป็นแกนนำในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง การทิ้งน้ำเสียลงทะเล วันนี้ได้ทราบข้อมูลว่ามีการฟ้องศาลที่ ศาลปกครองที่จังหวัดประจวบ แล้วก็มีสั่งรับแล้วในเรื่องของการที่ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองประจวบ ก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหานะครับในฐานะที่เป็นผู้ถูกฟ้อง ก็เห็นว่าจะมีการหาวิธีการยังไงทำอย่างไรมีการปณีประนอมกันอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ก็คิดว่าเทศบาลเมืองประจวบก็คงจะต้องออกแรงหน่อยนะครับ หาวิธีการทำอย่างไรสร้างท่อจัดงบประมาณ นะครับเพื่อที่จะหางบประมาณมาทำท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ไปบำบัดซะก่อนที่จะไปทิ้ง น้ำเสียลงทะเลก็ต้องขอร้องท่านผู้ประกอบการที่อยู่ริมทะเล อ่าวประจวบทั้งหลายนะครับ อย่าไปทิ้งน้ำเสียลงทะเลเพราะว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรธรรมชาติในทะเล ซึ่ง เราเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย อนาคตข้างหน้า คนที่เขามาท่องเที่ยวเขาเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่อยากจะมาเที่ยวเมืองประจวบหรอกครับ ก็วันนี้ก็ต้องถือว่ามีความ มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวชุมชนทั้งสิบห้าชุมชนของอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานสภา เทศบาลเมืองประจวบนะครับรวมทั้ง ท่านเทศมนตรีบางท่านก็ได้มาร่วมรับฟังความคิดเห็นด้วยนะครับก็ท่านคงจะนำเรื่องนี้ไปหารือกันในส่วนของเทศบาลเมืองประจวบแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็ขอให้เร่งรีบนะครับทำการ วางแผนแล้วก็ของบประมาณในการที่จะกำจัดน้ำเสียพวกนี้และขอร้องว่าอย่าเททิ้งอย่าเอาน้ำเสียลงไปทะเลเลยครับ มันลูกไม่คิดถึงตัวเองก็คิดถึงลูกหลานพวกเราก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ